พี่แบงค์ครับ
ครับ
ช่วยเหลือเงินเงินบริจาคกับสถานการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงบ้างครับณตอนนี้
ก็เป็นความตั้งใจนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจพี่ๆแนวหน้า
เออ อืม
แล้วก็ประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคเหนือด้วย ก็เป็นสิ่งเดียวที่แบงค์สามารถทำได้ครับ
ครับ อืมเราคิดไหมครับว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันจะประดันเปซากันเกิดกับสองเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ มันหนักนะ
อืม
มันหนักมากๆเลยกับแบงค์ที่เป็นแบบคนหนึ่งที่คอยติดตามข่าว ถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่ได้ประสบภัยน้ำท่วม
เออ เออ
ถึงแม้ว่าแบงค์จะไม่ได้ไปรบไปอยู่แนวหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ความรู้สึกเราอะ เรารู้สึกหดหู่ไปด้วย
ครับ
กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ก็ได้แต่ส่งกำลังใจแล้วก็ ให้ทุกๆคนช่วยช่วยกันนะครับ ส่งกำลังใจให้กับพี่ๆแนวหน้าแล้วก็ประชาชนทางภาคเหนือ
เออ
ให้ผ่านเหตุการณ์ตรงนี้ไปให้ได้เร็วที่สุด และก็ ให้กลับมาแบบ มีกำลังใจ นะครับ มีกำลังใจ มีความหวัง กลับมามีความสุข ให้เร็วที่สุด
เออ
อย่างคนรอบข้างเราได้รับผลกระทบอะไรบ้าง
คนรอบข้าง
หรือคนรู้จัก
ลูกน้องในวงอะไรอย่างเงี้ยเขาไปอยู่แถวแถวนั้นบ้างไหมพี่แบงค์
ไม่มีครับ ไม่มีก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปที่แบบคนใกล้ตัวแบงค์ไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์
อืม เออ
ในฐานะที่เราแบบเป็นคนที่มีเสียงเราอยากจะพูดอะไรแบบ
เออ
ครับ แล้วก็ อ่า อยากจะให้แบบ มีการพูดคุยตกลงเพื่อยุติทุกอย่างนะครับ โดยถูกต้องเนาะ ด้วยสันติวิธีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อ่า เพราะว่าทุกๆชีวิตมีค่ามากๆ มันประเมินค่าไม่ได้
ครับ
กับ กับ
อืม
กับสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราต้องสูญเสียนะครับ ก็อยากให้หาข้อตกลงที่ มัน มันดีที่สุด
อืม
ดีกับเรา
หาทางออกที่ดีที่สุดถูกไหมพี่แบงค์
เป็นทางออกที่ดีที่สุด
พี่แบงค์แต่ว่าตอนนี้เหมือนหลายๆคนเขาเรียกร้องให้คนดังคนที่มีชื่อเสียงออกมาคอลเอ้าท์อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่ได้ออกมา
ครับ
คอลเอ้าท์อย่างเงี้ยพี่แบงค์รู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เราก็เป็นคนของที่คนสาธารณะเหมือนกันเลยอะ
เอ่อ ทุกคนก็ต่างมีเหตุผลเนาะเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับ บางครั้งเขาอาจจะไม่สะดวกหรืออาจจะยุ่งมากติดงานติดธุระต่างๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็ แบงก์ก็ไม่ได้มอง ไม่อยากให้ทุกคนไปมองว่าเขาผิด
เออ
ที่ไม่ได้ออกมา call out
อืม
นะครับ แต่แน่นอนครับ แบงค์เชื่อเสมอว่าทุกคนน่ะ เราเกิดมา เรา เรารักประเทศแผ่นดินเกิดของเราอยู่แล้ว
เออ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่ดีทุกคนจะต้องรู้สึกเหมือนกัน
ครับ
รู้สึกไม่ชอบใจ รู้สึกเสียใจที่เราจะต้องมาสูญเสีย
เจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ใช่
อย่างตัวแบงค์เองเป็นศิลปินที่มีแฟนคลับหลายประเทศ
ครับ
อืม
แน่นอนว่าประเทศเขาก็ เป็นแฟนคลับแบงค์แบงค์กลัวเรื่องตรงนี้ไหมว่าแบบเราจะแบบแฟน
ได้รับผลกระทบไหมอ่ะอย่างที่พี่ถามไปเนี่ย
แบงค์ไม่ไม่ได้ห่วงนะครับไม่ได้ห่วงแล้วก็ไม่ได้กังวลตรงนี้ก็ถ้าพูดกันตามที่เห็นหลักๆแบงค์ก็ทำงานอยู่ที่ในไทยอยู่แล้วแบงค์ก็แสดงลิเกอยู่ในไทยยังยังไม่ได้มีโอกาสแบบไปต่างประเทศอะไรที่แบบจริงจังเลย
ครับ แต่เรื่องลงเรื่องงานแบงก์ก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรใช่ไหมลูก
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้รับผลกระทบเลยครับ
เออ
แต่เห็นว่ามีเลื่อนด้วย
ครับ
เลื่อนงานด้วยเออได้คุยกับ
เอ่อตรงนี้ก็ เป็นทางผู้จัดที่ ด้วยความที่เป็นวัดหลวงก็เลยไม่ได้สะดวกที่จะจัดงานแล้วแต่ว่าแบงก์ก็เข้าใจเป็นการเลื่อนงานไปอะไรเงี้ยครับเราเข้าใจในเหตุการณ์ในสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่
เออ
ครับ
ครับแบงค์พี่ขออนุญาตถามสักหนึ่งเรื่องตอนนี้พี่อรชรเป็นยังไงบ้างครับ
สุดยอดความบันเทิงระดับโลกกว่าสองพันรายการ
อาการพี่อรชรเป็นยังไงบ้าง
พี่ชอนเหรอครับ
มากกว่าสามหมื่นชั่วโมง
ดีขึ้นกว่าเดิมไหมที่เราได้อัปเดตไปล่าสุด
แบงค์ว่าเขาน่าจะสดใส
อืม
สดใสขึ้นดีขึ้นนะครับ
เตรียมพบกับปรากฏการณ์ความบันเทิงครั้งใหม่
แล้วก็ด้วยความที่ ได้นอนเยอะ
ทูบิชัสตา Original
นอนเร็วไม่นอนดึกไม่อดนอนเหมือนกับเมื่อก่อน
ซีรีส์คุณภาพ ยี่สิบ เรื่องเต็ม
ก็เชื่อว่า
ระเบิดความเข้มข้น
อาการของพี่อรชร
ต่อเนื่องตลอดปี
น่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น
สองพันยี่สิบห้า และสองพันยี่สิบหก
เขาอยากกลับมาทำงานเหมือนเดิมไหมอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดคุยนะครับแต่เชื่อว่าด้วยความที่เขาอยู่กับลิเกมานานมากอะ
เออ
เลิกพลาดไทยจากช่องฟรีทีวี
ยังไงก็ยังมีความที่อยากจะกลับมาอยู่แล้วแต่ใจแบงก์ก็อยากให้พี่เขาแบบ
ดูย้อนหลังจุใจกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเรื่องแบบไม่มีโฆษณาคั่น
ให้ชัวร์ก่อนในเรื่องของสุขภาพรวมถึงตัวพี่อรชรเองด้วย
แต่ตอนนี้ที่แบงค์ได้อัปเดตก็คือกลับมาสดใสเหมือนเดิมแข็งแรงเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ ครับ
อย่างค่าค่ารักษาตอนนี้ใครเป็นคนดูแล
หนังไทยส่งตรงจากโรงภาพยนตร์แบบ Exclusive
ค่ารักษาตอนนี้ก็น่าจะเป็นเป็นพี่อรชร
พบกับหนังใหม่ทุกเดือนที่แอป True Vision Star
ครับที่เขายังแบบ
เดือนสิงหาคมนี้ประเดิมด้วยสี่ป่าช้า
ดูแล อะไรต่างๆใช่ครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า
เดือนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตาม
ยังไม่ได้มีเคสผ่าตัดอะไรมากมายเลยครับ
อ๋อ
เต็มอิ่มกับหนังดังในความทรงจำอีกกว่าสองร้อยห้าสิบเรื่อง
ใช่ถ้าถ้ามี ติดขัดอะไรตรงไหนแบงก์ก็ว่าพี่ชอนก็น่าจะติดต่อมาหาคุณแม่มาปรึกษากัน
ซีรีส์ฟอร์มยักษ์จากจีน งามบุปผา
ครับ
ได้ครับ
สกุณา ตำนานเจ้าไทย
โอเคเก่งใจอ่ะขอบคุณครับ
ซีรีส์คุณภาพจากเกาหลี
โอเคไฟดับพอดีเลย
อ่า
ใน
โอเคแบงค์ขอบคุณมาก